ครับตอนนี้ ได้นะครับ
เจ้าเจ้านั้นกับนาฬิกาเรา
ขอ
เจ้าตอนนี้
ตอนนี้นะครับก็มี เด็กๆครับ เด็กๆ ไปนะครับ ขบวนของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ครับก็ได้เริ่มตามที่ชมไปแล้วนะครับตอนนี้ก็จะ ครับก็ ไปนะครับดู
เจ้า
โตมโหฬารนะครับดูเป็นขบวนครับก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ เปิดนะครับเป็นเกียร์
เจ้า เจ้าเป็นเกียร์เจ้า
นะครับ
มาในที่เราในหลายที่เป็นห้องแบบเพื่อนห้องนะเจ้านั้น
ครับก็เป็นสัญลักษณ์นะครับของ ภาษาการเปิดนะครับแล้วก็มีแต่ละ นะครับ ก็มี แตกต่างกันไปนะครับตั้งแต่แต่ละรุ่นนั่น ครับ
แต่ละรุ่นแต่ละชั้นปีกันไปเลยนะเจ้าไอ้นั้น
ครับผมและการชั้นปีที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นสวมเสื้อยืดสีแดงนะครับสีแดงเลือดนกนะครับก็
เจ้า
ตอนนี้ก็ได้เริ่มวิ่งออกไปแล้วนะครับผม ก็ขอเป็นกำลังแรงใจนะครับให้กับ นักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับวิ่งขึ้นดอยนะครับในวันนี้นะครับ
เจ้า
ก็จะเห็น นะครับของ และ คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับเป็นจะได้วิ่งขึ้น ก็จะวิ่งลงนะครับก็จะวิ่งลง นะครับก็จะ แรก วิ่งขึ้นแล้วก็วิ่งลงโดย คณะ นะครับ แต่คณะวิศวกรรมศาสตร์เป็นก็จะได้วิ่งขึ้นแล้วก็วิ่งลงโดยนะครับ
ก็ขอเป็นกำลังแรงใจให้กับทุกๆคณะเลยนะเจ้าบ่ว่าจะเป็นคณะไหนๆแล้วก็อีกหนึ่งวิทยาลัยที่อยู่ในมชของเราคือ
ครับผม
เดินขึ้นดอยกันนะเจ้า
ครับผม ครับผมและขบวนต่อไปนะครับคาดว่าจะเป็นบัณฑิตวิทยาลัยนะครับของ มหาลัยเชียงใหม่นะครับ
เจ้าเป็นรุ่นปีปโทมากันนะเจ้า
ครับผมก็วันนี้นะครับ เป็นก่อได้นะครับมาร่วมประเวณีขึ้นดอยฮับน้องขึ้นดอยนะครับ ก็เป็นปีหน้ายินดีนะครับปีรุ่นปีป.โทนะครับเป็น
ก็มีแผ่นป้ายบัณฑิตวิทยาลัยของชาวต่างชาตินะเจ้านะ
ครับผมเป็นกะมาร่วมนะครับ ใน 45 ปีของมช.ของเราโดยนะครับวันนี้เนาะ
มีป้ายคำขวัญนะเจ้าร่วมสืบสาน
เอาครับผม
อกใจนะเจ้านั้น
ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นของ และนี่ก็เป็นเสื้อของเปิดนะครับที่เป็นเสื้อของเปิดเหมือนกันนะครับก็เป็นสัญลักษณ์ ปีมาปีนะครับแล้วเปิดก็จะมีผู้บรรยายนะครับมาโดยนะครับขอเรียนเชิญคุณยุทธนาชัยดวงแก้วนะครับมาบรรยายขบวนรูปของวันนี้ขอเชิญครับ
ครับผม รูปแบบขบวนของคณะเอกครับผมด้านหน้าจะเป็นประจำ ด้านใน นักศึกษาขบวนแถว ด้านแยกบัญชี ชาย สองแถวด้านนอกทางฝั่งซ้ายจะเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สองฝั่งขวาจะเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สาม แถวด้วย และจะเป็นตามลำดับ การแต่งกายในวันนี้ของนักศึกษาชั้นปี เป็นเสื้อ กางเกงมีรองเท้า ด้านนี้ก็จะเป็น ลวดลายไทย เป็นด้าน ส่วนการแสดงนักศึกษาชั้นปีที่2 3 4จะเป็นชุดภาคสนาม ผ้าสีเหลืองที่สังเกตเห็นด้านซ้ายมือจะเป็นนักศึกษาจากปีที่2ส่วนด้านขวามือจะเป็นนักศึกษาจากปีที่3ส่วนนักศึกษา ภาคสีเหลือง หอ ส่วนผ้าสีเขียวก็จะเป็นศิษย์เก่าและคณาจารย์ครับ ด้านซ้ายภายในประกอบไปด้วย มะพร้าวอ้อย กล้วยแดงบางคน ตัว ครับ
ครับวันนี้นะครับเป็นก็ได้ ส่งผู้บรรยายมานะครับ